วีโก้ครับ กระจกแตกแผลก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ เมื่อก่อนลูกค้ายังไม่มาซ่อมนะครับ แต่พอขาข้างๆนะครับ สังเกตเห็นว่าขามันยาว ลูกค้าก็เลยจะมาซ่อม มาแจ้งลูกค้าไปนะครับว่า ราคาขึ้นอยู่กับขนาดนะครับ ถ้าเกิดว่าเขามาซ่อมตอนแรกที่ ตรงกลางที่เป็นกลมๆนะครับ ราคาก็จะไม่แพงมาก ไม่ถึงพัน แต่คันนี้ ผมคิดในราคาที่พิเศษแล้วนะครับ ที่ลูกค้ารับได้แล้วก็ช่างซ่อมได้นะครับ อยู่ที่พันห้า ลูกค้าก็โอเคนะครับ เพราะว่า กระจกของลูกค้าเป็นกระจกเดิมๆนะครับ มีตาโตโยต้านะครับ ตาโตโยต้า ลูกค้าก็ไม่อยากเปลี่ยนกระจกนะครับ งั้นก็เลยตกลงกันที่พันห้าครับผม ซ่อมเพื่อรักษาสภาพกระจกเดิมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานอีกทีหนึ่งครับ ครับ ต่อจากนี้ก็จะมาเล่าถึงวิธีการซ่อมนะครับ แผลใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นเราก็จะต้อง ยิงกาวเข้าไปตรงตรงกลางก่อนนะครับนำเครื่องมือมาติดตั้งแล้วก็ใช้เครื่องแวคคัม ตัวอัดน้ำยานะครับ ติดตั้งตรงกลาง แล้วก็ ทำการฉีดน้ำยาเข้าไปในรอยแตกนะครับ แล้วก็ให้น้ำยาเดินเดินไปตรงขานะครับ ถ้าเป็นขา สั้นๆแผลเล็กๆเนี่ย ก็สามารถที่จะฉีดน้ำยาเข้าไปในได้ในครั้งเดียวเลยนะครับ แต่ว่าแผลนี้ดูจากแผลทางด้านขวานี่ก็คือขามันวิ่งออกมานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอัดจากตรงกลางแล้วมันมาได้แค่ไหนเราก็จะหยุดแค่นั้นนะครับ แต่ว่าต่อมาเราก็จะต้อง มาเจาะตรงปลายนะครับ แล้วก็กระแทก กระแทกแล้วก็ทำการติดตั้งเครื่องอัดน้ำยาแล้วก็ฉีดน้ำยา ทำให้มันเต็ม ให้สมบูรณ์นะครับ ไอ้ขาด้านซ้ายบางทีอาจจะต้อง ต้องเจาะนะครับ ดูแล้วขาก็ยาวเหมือนกันนะครับ การเจาะแล้วกระแทกแล้วก็ฉีดน้ำยาเนี่ย จะทำให้การซ่อมสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าขายาวๆ แรงดันน้ำยา อาจจะไปไม่ถึง ถ้าเราซ่อมไม่สมบูรณ์ มันก็จะทำให้รอยแตก สามารถร้าวต่อไปได้นะครับ พอ เราซ่อมเสร็จแล้วเราก็นำ รังสี ยู วี มา เขาเรียกว่ามาอบนะครับมาทำปฏิกิริยาให้น้ำยามันแข็งตัวนะครับเพราะน้ำยาตัวที่ซ่อมนี้ มันจะแข็งตัวได้ก็ต่อเมื่อ โดนรังสี ยู วี นะครับทำปฏิกิริยาก็จะแข็ง เมื่อกระจกนะครับตอนที่มันยังไม่มีรอยมันก็คือเป็นเนื้อเดียวกันพอมันแตกมันก็จะแยกพอเราฉีดน้ำยาเข้าไป นะครับเข้าไปเต็มรอยแผลแล้วก็ทำให้น้ำยามันแข็งตัวก็เหมือนกับเราติดกาวรอยแตกไว้นะครับ กระจกก็จะมีความแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับใช้งานได้เหมือนเดิม